ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำรายวันนะครับ หรือว่าทำทุกวันนั่นเองนะฮะเลยบอกเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำด้วยนั่นเองเนาะก็ขอพูดถึงอัปเดต สิบสองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะก็อย่างแรกเลยนะครับ จะเป็นอีเวนต์ของเจ้า Egg Hunt หรือว่าอีเวนต์อีสเตอร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีให้เราไปหาไข่แล้วนะครับ อ่านได้จากทุกโหมดเลยนะครับ นี่เลยเขาบอก Defeat Enemy นี่นะครับ ก็เราก็จะได้เป็นไข่มานะครับไข่พี่เอายื่นไปทั้งหมดแล้ว ไข่จะมีทั้งหมดน่าจะสามระดับนะครับ มีเป็น rare นะครับ แล้วก็มีเป็น common นั่นเองเนาะสำหรับ common จะได้แต้มน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ rare ก็จะได้แต้มตามมา แล้วก็สิ่งที่ได้ของที่คุ้มที่สุดก็คืออ่าเป็น Golden Egg นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไข่ทองเนาะ จะได้เป็นทั้งเพชรแล้วก็ Star Remnant นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะได้เพชรด้วยนะครับ แต่ก็ที่ได้ชัวร์ๆคือ Star Remnant นะครับหนึ่งไข่ต่อหนึ่งอันเนาะอ่านี่เลยประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงก่อนนะครับ ว่ารายวันเนี่ยควรทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะขอพูดถึงมือใหม่สักนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ หรือว่าเพิ่งมาเล่นหรือว่ากลับมาเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ไม่รู้ว่าควรทำอะไรบ้างต่อวันก็แนะนำให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้พี่ขอพูดถึงมือใหม่ก่อน คือการเก็บสะสมตัวละครที่มัน meta ดีๆ ก็ตามหกตัวที่พี่เคยแนะนำไปนะครับ ให้เก็บให้ครบก่อนเนาะสำหรับหกตัวที่พี่เคยแนะนำไป ถ้าเราเก็บครบแล้วก็เอาตัวไป อีโวนะครับ ก็พุชชี่ป๋าอะไรพวกนี้นะครับอิทาจิเมทัลไนท์อะไรอย่างนี้นะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่พี่ไปสอยมานะครับ ไปซื้อมาในในเพจใน Facebook นะครับ ในกลุ่มเฟซเนาะเขามีเป็นอิทาจิ unique ตัวเดียวตัวเดียวเลยนะครับ ที่เล่นได้คือมีตัวเดียวกับนามิเนาะอ่ะพี่ก็เลยไปปั้นไปสุ่มหาหลายๆตัวมาแล้วก็เพชรเหลือแค่นี้นะครับ จาก สามหมื่นเนาะอ่ะก็ถือว่าได้ตัวในคุ้มในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงจะได้ตัวซ้ำมาบ้างก็เถอะนะครับ ประมาณนี้เนาะข้ามมันไปนะครับ หลังจากที่สมมุติว่าเราได้ตัวครบทุกตัวแล้วนะครับ สิ่งที่ควรทำรายวันสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยก็ได้เนาะอันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ามันมีเจ้า Relic Shard ตัวนี้มาใหม่นั่นเองก็เรียกว่าใหม่ได้ไหมก็เรียกว่าใหม่ได้ยากแล้วเพราะว่ามันอยู่นานแล้วนะครับถามว่า Relic Shard ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ มันจะเอาไว้ craft สอง Relic สุดโกงที่คนมีใน ไอ ดี นะครับ ก็คือเจ้ากระจกเล่นเงาหมื่นบุพาตัวนี้นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับไอ้โมโมเกนโมเกนไออะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น relic สำหรับสายตัวตี burn นะครับก็อิทาจิ Endeavor นะครับสองตัวนี้ก็กินกันไม่ลงจริงนะครับสำหรับ Endeavor กับอิทาจิเนาะแต่ถ้าไงพี่จะทำเป็นคลิป versus กันนะครับหรือว่าเอามาปะทะกันนั่นเองเนาะใครที่อยากเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเทียบไปดูนะครับว่า ดี พี เอส เป็นยังไงนะครับเล่น Infinity ได้กี่ wave นะครับตัวไหนดีกว่ากันเนาะอันนี้เลยนะครับข้อเสียข้อดีต่างกันยังไงเนาะอ่ะพี่จะมาพูดแบบตามนี้ให้เลยนะครับถ้าคนอยากดูกันนะไม่รู้ว่าจะดูถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับอ่ะก็นอกจากกระจกในเงามือผาก็จะได้เป็นเจ้าโรสเวนด้วยนั่นเองเนาะสำหรับ relic shard ที่เอาไว้ craft ดาบไอ้เจ้าโรสเวนตัวนี้อ่ะนี่เลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็น Demonic Spellbook นะฮะนี่เลย อันนี้ก็จะหาได้จากอ่านี่เขาก็บอกนะครับว่า obtain from Fable Kingdom Portal นั่นเองเนาะจะเป็นประตูจาก Fable Kingdom หรือว่า เจ็ด บาปนั่นเองนะครับ อันนี้พี่ไม่มีเนาะพี่ลงไปแล้ว อันหนึ่งนะครับประมาณนี้สำหรับ เจ้า พี่ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> โทษทีนะครับสำหรับโรสเวนที่เราควรหานั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าเสียงรถเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่เลย ต่อมานะครับ สิ่งที่ควรทำรายวันแล้วนะครับไม่ใช่มือใหม่แล้วก็คือการลง raid นั่นเองนะครับลง raid พวกนี้นะนี่เลยอ่ะ raid นี้เราจะได้เป็น League Shard ในการ craft ของ Evo นั่นเองครับเดี๋ยวถ้า raid ห้าไอ raid ห้าตัวนี้ raid ห้าหรือเปล่าเนี่ยเออ raid ห้านะครับถ้าใครยังโซโล่ไม่ได้เดี๋ยวจะมาสอนโซโล่ให้ละกันนะครับมันไม่ยากอย่างที่คิดเนาะที่ลองเล่นแล้วก็ไม่ยากขนาดนั้นนะครับก็ยังโซโล่ได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวมันเก่งขึ้นเนาะมันก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าเราต้องไปเล่นหลังๆเท่านั้นเองแล้วก็บริหารเงินดีๆนะครับอัพตัวดีๆเนาะประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวพี่ใช้เป็น อี ซี จี Unique มันก็เลย easy นะครับเล่นง่ายๆเลยวางข้างหน้าจบได้เลยนะครับจบเร็วด้วยนะ ประมาณนี้นะครับหนึ่งวันเนี่ยเราจะลงได้หนึ่งอ่าหนึ่งอะไรวะหนึ่งวันเนี่ยเราจะลงได้สามครั้งต่อหนึ่งด่านนั่นเองนะครับก็คือหนึ่ง raid เนาะอันนี้พี่จะเรียกเป็น raid ไปเลยแล้วกันนะครับ raid ตัวนี้นี่เลยแล้วก็จะมี raid อ่าเจ้า Storm Hair ตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้ชิซุยนะครับได้เพชรด้วยเนาะอันนี้ก็จะมีโอกาสได้เป็นเซลล์นะครับนี่ก็จะมีได้เป็นครั้งด้วยเนาะใครที่หาตัวดีเล่นก็หาเซลล์ก็ได้นะครับใน raid เนาะ สามวันสามวันเลยวะหนึ่งครั้งต่อสาม หนึ่งวันต่อสามครั้งนะครับอ่ะก็ลงได้สามครั้งต่อวันเออพูดนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะงงเนาะพวกนี้เนี่ยพี่แนะนำให้เราลงกันหมดเลยนะครับเพราะว่ามันลงแล้วจะได้เป็นเพชรสองร้อยทุกรอบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยนะแต่จำได้ว่าน่าจะได้สองร้อยทุกรอบหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าจะนับแค่ช่วงเคลียร์ครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์จริงขออภัยด้วยนะครับเพราะพี่ไม่ค่อยได้ดูเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องแรกผ่านไปแล้วนะครับเรื่องต่อมานะครับสิ่งที่ควรทำรายวันนะครับสำหรับคนที่อยากเก็บของนะครับเก็บของมาอีโวก็คือลง challenge นั่นเองเนาะก็อันนี้ก็ข้ามไปหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนคงจะรู้แล้วว่ารายวันมันมีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะครับในตอนนี้เนาะก็จะมี Diary Mission ตัวนี้นะครับหรือว่า quest รายวันนั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำการ อีโวตัวละครนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับก็ให้กดเรารับไปเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจว่าเรารับมาด่านไหนบ้างเพราะว่ารับไปถ้าเราไม่ทำมันก็จะรีให้เราเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วจะมีเป็น Diary Challenge ตัวนี้นั่นเองเนาะนี่นะครับตัวนี้ก็ ตอนนี้นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยได้แค่ Star Remnant ตอนนี้ได้เป็น Stat Cube ด้วยเนาะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ Stat Cube อยู่ไหนเอ่ย อ่ะนี่เลยนะครับเลื่อนผ่านได้ไงวะเนี่ย นี่นะครับสำหรับ Stat Cube เนี่ยเราจะได้ได้จาก Diary Challenge นะครับการ Evo ตัวละครแล้วก็จะเป็น Battle Pass นั่นเองนะครับอ่ะมีวิธีทาง ที่ได้สามวิธีเท่านั้นนะตอนนี้นะครับโอเคเนาะใครที่ยังยังไม่ <laughs> ยังขี้เกียจลง challenge รายวันอยู่ก็แนะนำให้รีบลงกันนะครับเพราะว่ามันคุ้มมากนะครับได้ทั้ง Star Remnant นะครับได้ Stat Cube แถมยังมีโอกาสได้ Perfect Stat Cube ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับรายวันตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่ยากนะครับตอนนี้มันเหมือนจะยากขึ้นนิดหน่อยอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าทำไมถึงยากขึ้นขนาดนี้เนาะก็น่าจะเป็นเพราะตัวละครเก่งๆหลายตัวนะครับก็ลองหาเพื่อนลงในเซิร์ฟรวมดูนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนชอบไปหาเพื่อนลงเหมือนกันนะแต่ก็ลองเข้ามาดิสพี่ก็ได้นะครับลองหาคนช่วยลงดูเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ Daily Challenge อ่ะก็จบไปที่หัวข้อที่สองนะครับหัวข้อที่สามคือการลง Infinity Castle นั่นเองนะครับถามว่าทำไมต้องทำทุกวันนะครับสมมุติว่าใครที่ขี้เกียจลงทีเดียวร้อยชั้นเลยนะครับก็ให้ลงรายวันสักวันละสิบชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะไรพวกนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยให้เราลงลงไปได้เรื่อยๆเลยลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะลงไม่ไหวแล้วนะครับลงไปเถอะนะครับเชื่อพี่ว่าการลงแบบนี้มันดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยลงแป๊บๆเบื่อลงแป๊บๆเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อเนาะอันนี้ก็จะได้ของพวกนี้มาเยอะมากนะครับของที่ได้ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเอา Stat Cube กับ Perfect Stat Cube มาทำไมนะครับเพราะว่าไม่คุ้มเลยนะอย่างนี้นะครับอยากให้เขาเอาเป็นพวก Star Remnant เพิ่มก็ได้นะครับหรือว่าเป็น reroll ก็ได้เนาะ <laughs> ตอนนี้นะครับเกมมันจะขาดทุนเขาก็เลยน่าจะไม่เอานะครับตอนนี้มีคนไปสูงสุดได้สี่ร้อยหกสิบห้าน่าจะใช้โปรแกรม Go นะครับแน่นอนนะครับน่าจะ lag แน่นอนนะเพราะว่าจากที่พี่ลิกนะครับพี่ลิกลิกไทม์ของเรานะครับน่าจะรู้จักกันเยอะเนาะเขาลองไต่ดูก็เคยเห็นเขาไปได้แค่สี่ร้อยสี่สิบก็ยากแล้วนะครับนี่รอบไปสี่ร้อยหกสิบห้าแล้วเนาะแต่แต่ จี เอ็ม ก็ยังไม่จัดการนะครับเขาจัดการคนเก่าๆไปบ้างบางส่วนแล้วเนาะแต่ก็ยังมีอยู่บ้างเนาะอ่ะถามว่าเราลง Infinity Castle แล้วได้อะไรบ้างนะครับต่อให้เราลงเลยชั้นร้อยไปแล้วก็ยังคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้ชัวร์ๆเลยคือรีวะตัวนี้นะครับนี่รีวะตัวนี้เลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนาะแถมเรายังได้เป็น rank ตัวนี้มาด้วยนะครับถ้าเราอยู่ rank สูงเนาะถามว่าได้อะไรบ้างนะครับให้เรามากดที่ตรง C rank ตัวนี้นะครับโอเคยังไม่โหลดนะครับอ่ะก็อย่างแรกเลยนะครับ rank จะมีทั้งหมดหลักๆเลยที่พี่เห็นนะครับก็คือที่พี่สนใจสิไม่ใช่เห็นนะครับก็คือเป็น Expert นะครับเอ่อ Master แล้วก็ Grand Master นั่นเองนะครับสำหรับ Expert เนี่ยจะได้เป็น Star Remnant นะครับแล้วก็ได้เป็นเพชรนะครับส่วน Master ขึ้นไปจะได้เป็นตัว Shiny จากหอคอยหรือตัว Shiny จากไอ Silver Star ตัวนี้นั่นเองเนาะนี่ครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้จากการลงพวกนี้ก็นี่นะครับด้านขวามือตรงนี้เลยนี่นะครับเราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วก็จะมีเป็น Summon Ticket นะครับสิบห้าใบนะแล้วก็มี Star Remnant อีกสิบห้าอันเนาะแล้วก็จะมีเป็น Silver Star อย่างที่บอกเลยถ้าเราขึ้น Master ได้เออระดับ Master ขึ้นไปนะครับเราจะเป็น Silver Star แล้วก็ตัวใน Silver Star ที่เป็น Shiny นั่นเองครับนี่เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่ติด top board ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวบอร์ดด้วยนั่นเองเนาะนี่นะครับสามร้อยหกสิบเจ็ดน่าจะเดือดในช่วงก่อนที่มันจะรีเนาะก็ไม่แน่อาจจะไปถึงห้าร้อยกันเลยนะครับสำหรับบอร์ดนี้ ประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าที่หนึ่งเขาจะใช้ hack จริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ก็มันไม่น่าสูงขนาดนี้สี่ร้อยหกสิบห้าเลยนะครับอ่ะก็อาจจะเก่งก็ได้นะครับก็ถ้ายังไงพี่ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการไต่หอนะครับนี่เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับรวมสิ่งที่ควรทำรายวันนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยเนาะแล้วก็หลายๆคนยังคงถามอยู่นะครับว่าเอ้ยพี่ผม เอ เอฟ เค ด่านไหนดี เอ เอฟ เค in อะไรดีนะครับตอนนี้ที่พี่แนะนำที่สุดในการ เอ เอฟ เค Infinity นะครับอ่ะก็เราจะได้เป็นเจ้าไข่ตัวนี้ด้วยเนาะด่านที่แนะนำที่สุดเลยคือด่าน จี เจ เค นั่นเองนะครับถามว่าทำไมนะครับสำหรับด่าน เจ เจ เค เนี่ยเวลาเราลงอินนะครับเราจะได้เป็นลูกตานะครับลูกตาที่เอาไว้ Evo Gojo ตอนนี้พี่ Evo ไปแล้วเนาะอ่ะแล้วก็จะมีเป็นเจ้านี่นะครับคีย์ของ Curse Bomb หรือว่าคีย์หานิ้วนั่นเองนะครับนี่เลยใครที่ยังไม่มีนิ้วให้กับตัวละครที่มันดีๆนะครับอ่ะดีๆแบบดีๆจริงๆนะครับก็พี่ไม่ค่อยมีดีๆในนี้เลยเนาะเลยน่าน่าจะยกตัวอย่างให้ดูไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ไปลงกันนะครับลงเป็น เจ เจ เค จนกว่าจะหาได้นิ้วดีนะครับนิ้วดีๆคือเพิ่ม speed นะครับอย่าบอกว่าเพิ่ม speed ต้องบอกว่าลบ speed นะครับด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นลบ speed ตั้งแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับด้านขวาให้ลบอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะถ้าประมาณ หกจุดแปด หกจุดเก้า ก็ถ้าหาใหม่ได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าด้านซ้าย แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วด้านขวาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันจะน่าจะสูงเกินไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราก็แล้วกันนะครับแล้วแต่เราว่าจะชอบไม่ใช่จะชอบสิพอใจไหมกับ stat ที่ได้มานั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับการทำตัวละครที่เป็น rank S ทุกช่องแบบนี้นะครับอันนี้ก็อันนี้จะเป็นตัวที่พี่ไม่เกลือนะครับสำหรับเมทัลตัวนี้เนาะนี่เลยนะครับอ่ะเมทัลตัวนี้เนี่ยก่อนที่พี่จะ evo นะครับจะได้เป็น A A ลบนะครับ A ลบตัวนี้ A ลบ S ลบแล้วก็ A A บวกนะครับนี่ตัวนี้เลยด้านช่องช่องท้ายจะเป็น A บวกเนาะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า stat เป็นไงบ้างแล้วเนาะหลังจากที่เรา evo จากที่พี่เคยทำคลิปบอกไปเลยนะครับมันจะสุ่ม stat อีกหนึ่งรอบเนาะอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมอ่ะนี่ก็เกือบได้เป็น S บวกเลยนะครับถ้าเพิ่มมาอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็น่าจะได้เป็น S บวกหรือว่าเอ่ออาจจะเป็น double S ไปเลยนะครับเออเนาะประมาณนี้นะครับนี่เลยก็ใครที่ได้ rank S แล้วอยากสุ่มใหม่อย่าสุ่มนะครับบอกเลยว่าที่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันได้แค่ไม่ต่ำกว่า B บวกนะครับไม่ใช่ว่ามันจะดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็ย้ำไว้นะครับก่อน evo ตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ดูตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับเผื่อใครรีบ evo เกินไปเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวมากเกินไปเนาะพี่ไม่อยากให้คลิปมันยาวจนน่าเบื่อเกินไปนะครับส่วนนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ